สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่ดึงดังนะคะ ซึ่งพี่ดึงดังนี้จะมาสอนเกี่ยวกับการใช้ tool ต่างๆใน Google Docs ที่น่าสนใจกัน น้องๆยังไม่รู้นะสิว่า Google Docs นั้นใช้ทำอะไรได้บ้าง เรามาเริ่มการสร้างไฟล์กันก่อนเลยนะคะ อย่างแรกกดเข้าไปที่เว็บ Google Docs ซึ่งพี่จะแปะลิงก์ไว้ทางด้านล่างนี้นะ จากนั้นก็กดที่ Blank Template ได้เลยค่ะ แล้วก็จะได้หน้ากระดาษ เอ สี่ ที่พร้อมที่เราจะพิมพ์งานลงไปได้เลย หรือถ้าเราต้องการจะใช้ template ในการทำงานให้กดย้อนกลับไปที่หน้าเมื่อสักครู่นี้ จากนั้นกดที่คำว่า Template Gallery บริเวณด้านบนขวา ก็จะมี template นั้นให้เลือกเยอะแยะอีกมากมายเลย เลือกตามที่เราชอบได้เลยนะคะ จากนั้นแก้ไขข้อความตามสะดวกกันได้เลยค่ะ ถ้าเราต้องการจะแชร์ไฟล์จาก Google Drive ต่อมาคลิกที่ปุ่มแชร์บริเวณมุมขวาบนได้เลย ถ้าอยากให้เพื่อนแก้ไขได้ก็กดด้านล่าง เปลี่ยนจาก Viewer เป็น Editor แล้วกด Copy Link แล้วส่งให้เพื่อนหรือเพิ่มอีเมลของเพื่อนทางด้านบนได้เลยค่ะ ถ้าอยากพิมพ์คำแนะนำเฉยๆ ยังไม่ได้อยากแก้ข้อความใดๆในเอกสาร ก็กดปุ่มเลือกอยู่ที่มุมขวาบน เปลี่ยนจาก Editing เป็น Suggesting ได้เลยค่ะ พอเราจะแนะนำอะไร เราก็มีเอกสารได้ตามปกติ แต่ว่าเพื่อนก็ยังเห็นที่เราแก้ตรงไหนไป และคำตรงไหนที่ได้แก้ไปเรียบร้อยแล้วบ้างค่ะ การใช้ Text Style เพื่อให้เปลี่ยนสไตล์ของฟอนต์ ซึ่งค่าเริ่มต้นของ Google Docs นั้นจะมีการตั้ง Text Style เป็นแบบ Normal Text ซึ่งการปรับเปลี่ยนรูปแบบนั้นจะอยู่ทางด้านบนที่เมนูสไตล์ เรายังสามารถเลือกสไตล์ได้ตามใจชอบ แต่เมนูสไตล์นั้นก็จะมีความสามารถพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือ การที่เรานั้นเลือกข้อความไหนเป็น Heading แถบข้อมูลนั้นจะเปลี่ยนเป็น Document Outline ซึ่งทำให้เรานั้นสามารถกดไปอ่านในหัวข้อนั้นๆได้อย่างสะดวกสบายและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นเช่นกันนะคะ ต่อมาถ้าเราอยากสร้างลิงก์กับข้อความในเอกสารให้เราคลุมดำประโยคหรือคำที่เราต้องการ แล้วเลือกเมนู Insert ในแถบด้านบนแล้วเลือกคำว่า Link หรือจะคลิกขวากดคำว่า Link แล้วเราก็จะคัดลอกลิงก์ที่เราต้องการจะเชื่อมต่อกับข้อความนั้นๆ มาวางได้เลย เท่านี้เราก็ได้ข้อความที่สามารถเชื่อมไปยังเว็บไซต์ที่เราต้องการได้แล้วค่ะ และที่สำคัญนะคะ เรามาดูการเช็คตัวสะกดและแกรมมาของภาษาอังกฤษกันนะคะ อย่างแรกก็คือการที่เรากดที่ spelling and grammar check ที่ด้านซ้ายบนจะมีกล่องเด้งขึ้นมาทางด้านขวาบน แสดงให้เห็นว่าแกรมมาของเรานั้นน่ะผิดตรงไหนบ้าง จากนั้นเราก็เปลี่ยนคำคำนั้น โดยการกดที่ accept หรือการเลือกคำนั้นที่จะเปลี่ยน ถ้าไม่อยากจะเปลี่ยนคำนั้นก็กดที่ ignore ได้เลยนะคะ แต่ถ้าอยากจะเปลี่ยนหรือยกเลิกทั้งหมด เราก็กด more หรือไอคอนจุดสามจุด แล้วก็กด accept all หรือ ignore all ได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ ถ้าเราไม่อยากพิมพ์ให้ปวดมือ Google Docs ก็ยังมีฟังก์ชันที่เรียกว่า Type with your voice เริ่มแรกก็คือเราจะต้องเปิดไมโครโฟนของเรา แล้วก็กดที่เครื่องมือ Tool ทางด้านบน จากนั้นก็กดคำว่า Voice Typing เท่านี้เราก็ใช้เสียงของตัวเองในการสั่งในการพิมพ์แทนที่เราจะต้องมานั่งพิมพ์ทีละคำอีกนะคะ เห็นไหมล่ะ Google Docs ใช้งานง่ายแถมยังมีฟังก์ชันที่ทำให้เรานั้นดูมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น เราจะรออะไรล่ะ มาใช้งาน Google Docs กันเถอะ Go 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 คลิปต่อไปเราจะแนะนำ tool อะไร ที่จะทำงานให้เราปังขึ้น สวยกว่าเพื่อน แถมยังใช้งานง่ายไม่ซับซ้อน ก็ต้องกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนคลิปต่อไปในทันที รอชมคลิปต่อไปกันได้เลยนะคะ บ๊ายบาย